สวัสดีค่ะ มีเรื่องตื่นเต้นมากมายนะคะ และเรื่องตื่นเต้นที่จะมาแบ่งปันนั่นก็คือสินค้าที่มาถึงประเทศไทยแล้ว Fountain of Life อันดับแรกเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ Fountain of Life เราพูดกันเสมอว่ามันคือสารสกัด ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือ lignans จากต้นสน นอร์เวย์หรือต้นสนสายพันธุ์ Norwegian Spruce จากประเทศฟินแลนด์ทางตอนเหนือนั่นเองนะคะ คราวนี้เราทราบกันแล้วว่า Fountain of Life เนี่ยหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้ ตัวจริงก็เป็นอย่างนี้เหมือนในรูปเหมือนในวิดีโอที่เราเคยดูเลยทีเดียวนะคะ ผลเมื่อใช้แล้วเนี่ยต่างคนต่างก็มีสภาวะร่างกายไม่เหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับตัวอ้อมเองเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นใช้มาคือเอาง่ายๆคืนแรกเลยที่ใช้นะคะ หลับสบาย หลับสบายแต่หลับหลับตื่นตื่นอยู่นะคะ คืนที่สองหลับสบายมากขึ้น สิ่งที่ต้องใช้คำว่าชอบมากคือปกติแล้วอ้อมนอนแค่ประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าต่อคืน แต่ว่าลุกเข้าห้องน้ำประมาณ 3-4 ครั้งต่อคืนทีเดียว แน่นอนทำให้เหนื่อยมาก ง่วงนอนมากนอนไม่พอ หลังจากที่ใช้คืนที่ 1 คืนที่ 2 จนกระทั่งตอนนี้ ครั้งเดียว ตื่นมาเข้าห้องน้ำครั้งเดียวเท่านั้น มีบ้างที่บางครั้งเนี่ยตื่นมา2ครั้ง เพราะว่าอาจจะบอกว่าดื่มน้ำเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกเหนือจากนั้นไม่มี ในส่วนอื่นๆยังไม่พบว่าช่วยอะไรอย่างที่เห็นชัดเจน อาจจะเป็นเพราะว่า ร่างกายเราไม่เหมือนกันเนาะ อาจจะมีความสมดุลมากอยู่ เพราะว่าเราก็ดูแลสุขภาพมาตลอด นั่นเป็นสิ่งที่เล่าให้ฟังนะคะ อยากจะบอกแค่นี้สำหรับ พระเอกตัวนี้ สวัสดีค่ะ